Premium.
โอเคครับกับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นงานแหวน เป็นงาน jewelry นะครับ แหวนเพชรนะฮะ ของผู้ชายนะแต่ผู้หญิงก็ผู้หญิงก็น่าจะใส่ได้นะ เป็นงานใส่แหวนนิ้วก้อยนะครับ ก็ตัวเรือนเป็น white gold หรือทองคำขาวนะครับ หนักประมาณ แปดจุดสามห้า กรัม หรือ สอง สลึงกว่าๆนะฮะ ก็ส่วนงานสไตล์เป็นงานแบบสไตล์HIPHOPฝรั่งฝรั่งนะครับ งานยุโรปนะครับ ส่วนตัวเพชรเนี่ยมีตั้งแต่ไซส์เกือบเสี้ยวตังนะฮะจนถึงสามตังนะครับ รวมทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด เม็ดนะฮะ หนักรวมทั้งหมด เก้าสิบสี่ ตังนะครับ เกือบหนึ่งเกือบถึงกะรัตนะครับ แต่ยังไม่ถึงนะฮะ ก็สังเกตว่าโดยปกติงานตีช่องแบบนี้ข้างในจะเป็นจิกไข่ปลานะครับ แต่ถ้าจะเอาให้มันแบบวิบวับไปทั้งหมดเลยนะครับ ตรงช่องระหว่างที่เป็นไข่ปลาเขาจะใส่เป็นเพชรลงไปแทนครับ สังเกตว่าพอเคลื่อนปุ๊บมันก็จะเป็นเพชรหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นมันจะทำให้มิติของการของหน้างานมันดูสวยขึ้นนะฮะ เพราะว่าถ้าทำเป็นไข่ปลาโดยปกติแล้วมันจะเป็นเป็นเนื้อทองคำขาวแทนนะครับ เป็นตุ่มๆ ซึ่งมันก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าจะให้เก็บรายละเอียดก็ควรจะเป็นแบบนี้นะครับ มันถึงจะครบ ครบทาง อ่าเขาเรียกไง มันจะสวยกว่าครับ มันจะดูเป็นแผงเพชรไปทั้งหมดเลย พอขยับมันก็จะสาด โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ก็เท่ๆนะครับ แหวนHIPHOPก็ใส่นิ้วก้อยนะครับ สังเกตก็จะเป็นอย่างนี้ ลอยๆขึ้นมาคูๆนะฮะ โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจพวกดูงานแหวน jewelry งานงาน jewelry ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหวนสร้อยคอสร้อยข้อมือ หรืองานเลี่ยมพระที่เป็นงาน jewelry ครับ หรือว่าเป็นงานพระงานกรอบแกะลายธรรมดาทั่วไปครับ ก็เอาไว้ดูเพลินๆนะครับ ก็ฝากติดตามช่องนะครับ ของห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube และ Facebook ด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ
Premium Beat dot com.